เอาละครับปลาตัวแรกนะครับ หรือปลาอะไรครับ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหดุก สุดยอดโอ้ยมาเดิมตัวแรกครับปลาดุกเลยครับดีไซส์ใหญ่ๆเลย นี่นะครับปลาดุกตัวแรกของเรามาแล้วครับ เบ็ดไปแป๊บเดียวโดนเลยนะครับ ไซส์ใหญ่ๆครับ สุดยอดมาแล้วนี่ได้ปลาด้วย โอ้โห สวยงาม นี่ครับโอ้โหตัวสวยเด็กตกปลาไปแล้วนี่ เกี่ยวหลังอยู่ เกือบอด ยอด
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลข 323 เข้าสู่ถนนตุรกี อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกร้านเจเคสเต็กทางด้านซ้ายไปยังถนนอินโดนีเซีย เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกร้านเจเคสเต็กทางด้านซ้ายไปยังถนนอินโดนีเซีย
ได้ป่าวะ น่าจะใช่
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนแม่น้ำแคว อีก 400 เมตร เลี้ยว ซ้าย เลี้ยวซ้าย
เนี่ยแบมบูถึงแล้ว
อีก200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
แบมบูเฮาส์ครับถึงแล้ว
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
โอ้คนพักวันเลย นี่นะครับแบมบูเฮาส์ครับพักตรงนี้เลย ตกปลากันที่นี่นะครับ บรรยากาศดีมาก เหมาะแก่การ fishing เป็นอย่างยิ่ง จองห้องริมน้ำนะครับ นี่ครับห้องที่จองไว้ ตกปลาได้ครับ ตรงตามจุดประสงค์ของเรา นี่ครับแม่น้ำแคว น่าจะมีตัวนะลุ้นกัน เดินได้รอบแพนะครับ นะครับบรรยากาศโดยรอบ ผ่านแม่น้ำแควอยู่ข้างหน้านะครับ นี่แพแบมบูเฮาส์นะครับ มีแพหลายเวอร์ชั่น อยากตกปลาก็มาริมน้ำครับ นี่ครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยครับ แบมบูเฮาส์ ใกล้สะพานแม่น้ำแควครับ แพนี้ห้องน้ำแยกนะครับ นี่นะครับห้องน้ำแยกอยู่ข้างบนนี่ครับ แต่เราจองที่นี่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม 3D Fishing มากันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับ มาตก ปลา นี่นะครับสะพานแม่น้ำแควเลยนะครับ ขับรถไฟกำลังมาเลย ครับผม วันนี้มาตกหมายแม่น้ำนะครับแม่น้ำแควนะครับ ที่กาญจนบุรีนะครับ มาลงที่แพแบมบูนะครับ แบมบูเฮาส์นะครับ มีหลายบรรยากาศหลาย ถ้าจะตกปลาก็ต้องมาพักแพริมน้ำนะครับ ค่าพักก็400กว่าบาทนะครับ ต่อห้องนะครับ ครับเดี๋ยวประกอบเบ็ดกันครับ นี่ครับวันนี้เอามา4คันครับ อุปกรณ์ก็เยอะนิดนึง นี่นะครับปลามารอแล้วครับ ผมอ่อยเหยื่อไว้ กำลังมาฮุบกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยตอนนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวขอเวลาประกอบเบ็ดแป๊บนึง เดี๋ยวมาชมกันครับ เอาละครับปลาตัวแรกนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหดู <laughs> สุดยอดโอ้ยมาเดิมตัวแรกครับปลาดุกเลยครับดีแต่ใหญ่ๆเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สวยงาม มาแล้วมาแล้ว นี่นะครับปลาดุกตัวแรกของเรามาแล้วครับ ลงเบ็ดไปแป๊บเดียวโดนเลยนะครับ ปลาดุกไซส์ใหญ่ๆครับ สุดยอดเดี๋ยวมาชมกันต่อครับ จะโดนปลาอะไรอีก มาลุ้นกัน เมื่อกี้ที่ได้ปลาดุกนะครับ เป็นสูตรเหยื่อนี้นะครับ ขนมปังครับขนมปังป่นนะครับ แล้วก็ซุปเปอร์แจ็ค แล้วก็ลำหนึ่งครับ แล้วที่ขาดไม่ได้เลย นี่ครับ หัวอาหาร ปลาแล้วครับหัวอาหารปลาดุกเล็กนะครับ ใส่ผสมไปแล้วก็นวดให้เหนียวครับ ตีทุ่นลอยครับ นี่ครับมาชมครับ ตรงนี้เลยครับที่ได้ตัว นะครับ นวดอาหารให้เหนียวครับ พอหุ้มตัวเบ็ดตีลอยตกลอยนะครับ นี่ครับ ใช้เบ็ดเบอร์เล็กๆครับ ถึงเข้าคอกันเลย จะเดินปลาดุกไปแล้วหนึ่งตัวครับ ลุ้นกันต่อจะโดนปลาอะไรอีก ไป ลงเบ็ด3คันนะครับ มาต่ออีกครับ มาต่ออีกครับ มาลุ้นกันครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นเบ็ดทำงานไหมนู่น กำลังกินเลยครับ ไม่รู้ปลาอะไร อันนี้ใช้2หางเลยครับ งกหน่อย พันเหยื่อบีบตัวเบ็ดและตีทุ่นลอยทิ้งไว้ครับ เดี๋ยวมีปลามากินเอง ลงเป็ด3คันนะครับ เดี๋ยวว่าจะตกหน้าดินสักคัน ลุ้นกันต่อ นี่ครับลงมาตรงนี้ครับ3คัน เล่าไว้ครับ ตัวแค่นี้นะ ดูตัว เล็กจัดปล่อยไปก่อน เอานี่ก็กินตอนนี้ก็กินโอ้โหกินกันใหญ่ เนี่ยมันนิ่งอยู่หมด มาทักทายครับมาทักทาย ปลาอะไรเดี๋ยวรู้กัน มันนิ่งจังอะ โอ้โหตัวที่เดียว กระชากเบ็ดจิ้งปิ้ง มาแล้ว โอ้โหตะเพียนตะกาขาด <laughs> ตัวแค่นี้
ผมลงยังไม่ติดเลย โอ้โห
แล้วก็ปลาใหญ่เนาะ ยอดได้แล้วตัวหนึ่งตะกร้อ ครับเมื่อกี้ตะกร้อทำงานไปแล้วครับ เดี๋ยวมาลองเม็ดที่สองครับว่าจะมีตัวไหม ไปดูกันต่อ ที่เห็นมีปลาขึ้นน่าจะมีลุ้นครับ เดี๋ยวมาลุ้นปลาใหญ่กันเมื่อกี้ไม่ใหญ่ บรรยากาศดีครับแต่ปลาต้องลุ้นเอาครับ ดีเมื่อกี้เจอกับ ญาติกับเจ้าของแพนะครับ เขามีแหล่งไส้เดือนผมก็ให้จ้างไปขุดไส้เดือนครับเดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกัน ว่าใช้ไส้เดือนจะได้ผลหรือเปล่า ครับรอลุ้นกันครับ ไป เบ็ดคันเดียวครับใช้กระดิ่งดีกว่า ช่วยเตือนช่วยเตือน ลองดูที่มีไหม โอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห นี่ได้ผลครับ ก็ไข่ทำงานครับ3ตัวเลย ยอด ครับเมื่อกี้ใช้ตะกร้อไข่4 เซนนะครับ ติดแต่ตัวเล็ก ลองเปลี่ยนมาใช้7 เซนดูบ้าง เผื่อจะติดตัวใหญ่ครับ ตัวเล็กไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เอาตัวใหญ่ดีกว่า ลองดูครับ เปลี่ยนเป็น7 เซนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่า เติมเหยื่อเข้าไป นี่นะครับ ก็7 เซนครับ ดูซิจะได้ไซส์ใหญ่ขึ้นไหม ลุ้นกัน ไป ครับตีไปที่เดิมนะครับ นี่เลย ที่เก่าครับ นี่ ไงแข่งกระดิ่ง วัดดีรออะไร โอ้โหนั่นตึกอะไรวะ เราจะตึกต่อ ฟองคอปเลยอะไรวะ มาแล้ว เทศบาลเก็บขยะให้มีปลาด้วย มาแล้ว มาได้เนี่ย มีปลาด้วยถังขยะเพียบ ว่าปลายังอยู่นะครับ เดี๋ยวลองลากไปทางนู้นดูก่อน มาแล้วนี่มีปลาใหญ่ด้วย โอ้โห สวยงาม นี่ครับโอ้โหตัวสวย โอ้โหตีไปกลางแม่น้ำเลย หญ้าติดสูงไปหมด ได้คืนก็ยังได้นะครับโอ้โหเกี่ยวหลัง ดูจากปากไปแล้วเนี่ย เกี่ยวหลังอยู่ เกือบหมด ยอด ที่ได้ตะกับใหญ่ไปตัวนะครับมาลุ้นกันต่อ ออกกลางแม่น้ำเลย ย่อ นูน นี่นะครับกิจกรรมยามเย็นครับ พายเรือเล่นกันนะครับ ที่สะพานแม่น้ำแควนะครับนี่ครับ วันหยุด สุดสัปดาห์มาเที่ยวกัน นี้วันเสาร์นะครับ นักท่องเที่ยวมาพายเล่นกันใน แม่น้ำแควครับ บรรยากาศยามเย็นสบายๆ นี่ครับพี่โชเฟอร์เรือเขาก็อยู่ตรงนี้เอง มีเรือรับเหมาให้ นักท่องเที่ยวครับ ชมเมืองกาญนะครับ ชมแม่น้ำแควนะครับติดต่อได้ที่นี่นะครับยามเย็นอย่างนี้ลองมาหลิวกันดูครับ ว่าจะได้ตัวไหม เป็นไงครับ ทักทายมีทักทาย เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน ตกเย็นแพก็ล่องกันน่าดูครับ มาเรื่อยๆครับ มาแล้วหลิวทำงานแล้ว ตัวหนึ่ง สร้อยสตาขาด อ้าวติดต่อ นี่ครับ ไอ้สร้อยมาแล้ว นี่ครับปลาสร้อยตัวสวย แสงสีสว่างไสว ปลาก็มีมาทักทายครับ ครับเมื่อกี้ปักเบ็ดไว้ตรงนู้นนะครับ นี่ครับได้ปลากดหินครับนี่ปลาที่ตามหาครับ จะไปใส่ตู้สวยๆแน่ ได้โดยบังเอิญครับแน่วันนี้โชคดีครับ ไม่ต้องไปตามหาไกล ที่แม่น้ำแควนี่มีตัวครับนี่ครับ สวยงามนะครับนี่ครับรอบดึกตัวนึงแล้วนี่ ปลาสบาด นี่ตัวขาวๆนะครับ แต่ยิ่งดึกยิ่งกินห่างนะครับ แต่สงสัยต้องเลิกก่อนครับ ดนตรีก็มากมายเหลือเกิน ลั่นไปหมดครับ ปลาก็ไม่ค่อยกินครับ เดี๋ยวลองลุ้นอีกสักพักหนึ่งถ้าไม่กินก็ต้องขอลาก่อนครับ เช้าค่อยว่ากันใหม่ก็ประมาณ3 ทุ่มแล้วนะครับ ปลาก็เงียบครับไม่กินเลย สงสัยต้องพักแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเช้าพรุ่งนี้ค่อยลุ้นกันใหม่ครับ ครับ ขอลาไปก่อนครับเข้านอนดีกว่า สวัสดีครับเช้าวันใหม่ครับเป็นวันอาทิตย์ครับ เราก็ตกปลากันแต่เช้าเลยวันนี้ลงไป3คันครับ มีมาทักทายแล้ว ยังไม่สว่างครับเวลาประมาณ ตี 5 กว่าๆครับ น้ำแรงมากตอนนี้ มีน้ำเช้านะครับ มาแล้วครับปลาตัวแรกในรอบเช้าวันอาทิตย์นี้ครับ ปลาฉลาดครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวแรกมาแล้วมาแล้ว มาลุ้นกันต่อ ตอนนี้ข้างนอกน้ำแรงครับต้องหันมาตกข้างในครับ ยังพอได้ตัวครับตรงนี้นี่ครับปลาอีกตัวนึงแล้ว ตะกับตัวสวยครับนี่ ยอด ตะกับครับตะกับ ครับมื้อเช้าของเราโจ๊กครับ
Okay. Yeah.
เรามาต้มน้ำกินเองเลย โจ๊กร้อนๆอร่อยมาก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เขย่าแล้วเขย่าแล้ว ครับ รอบเช้านี้ก็เงียบๆนะครับ มีแต่ปลาเล็กมาทักทายนะครับ ปลาใหญ่ไม่รู้ไปไหนหมด น้ำก็เบาไปเยอะแล้ว ครับสงสัยต้องเก็บเบ็ดกลับก่อนครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยกันครับ เดี๋ยวมาชมปลารวมกันครับ นี่ครับปลารวม นี่นะครับผลงานปลารวม ของทริปนี้นะครับ ทริปวันคืน แพแบมบูเฮาส์ครับ ทริปหนึ่งครับ ตรงแพนี้ก็ ค่าพัก 400 กว่าบาท โอเคนะครับ หาปลาได้ครับ เป็นแพเป็นลมครับ ด้านบนมีห้องแอร์ บรรยากาศสวยๆเยอะเลยครับ ครับ วันนี้ก็ต้องลากันเพียงแค่นี้ครับ กับผม 3D Fishing ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไป เก็บเบ็ดลากันด้วยภาพบรรยากาศ สวยๆของ แม่น้ำแควและสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับด้านหน้าเลยครับ สนใจมาเที่ยวก็ตอนนี้มาได้เลยครับอากาศดีมากครับ ลมเย็นๆ แพแบมบูเฮาส์นะครับ บรรยากาศมีหลายบรรยากาศครับ มีเบอร์โทรครับสนใจติดต่อได้ครับ ลาไปด้วยภาพสวยๆครับ สวัสดีครับ